ในกระทะใบเดิมครับน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะไฟใช้ไฟแรงได้เลยใส่รากผักชีลงไปสี่รากแล้วใส่ซุปก้อนตาคนอลงไปครับหนึ่งก้อนพอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ใส่หมูสับลงไปสามร้อยห้าสิบกรัมสำหรับหมูสับเนี่ยแนะนำให้เป็นเนื้อเยอะกว่ามันนะถ้าเป็นเนื้อแบบปนมันเยอะๆน้ำจะออกมันเกินไปครับแนะนำให้เป็นเนื้อเยอะกว่ามันนะพอใส่ลงไปแล้วยียีให้กระจายตัวออกด้วยเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวหมูจะติดกันเป็นก้อนเกินไปปรุงรสง่ายๆเลยใส่น้ำพริกเผาลงไปหนึ่งช้อนน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนช้อนที่แจ็คใช้ในวันนี้เป็นช้อนแกงครับน้ำปลาหนึ่งช้อนแล้วก็เพิ่มลูกชิ้นหมูลงไปปริมาณเนี่ยใส่ตามชอบเลยครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันสำหรับรสชาติเดี๋ยวชิมแล้วค่อยปรุงเพิ่มนะขั้นตอนในการปรุงเพิ่มสามารถปรุงเพิ่มขั้นตอนสุดท้ายได้เลยรสชาติเนี่ยเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานให้ออกมาครบรสอันนี้ตามชอบเลยครับถ้าใครชอบเปรี้ยวมากเผ็ดมากเค็มมากเนี่ยเราปรุงได้ตอนท้ายเลยนะแล้วก็เพิ่มเต้าหู้ไข่ลงไปครับจะใช้สองหลอดอันที่จริงถ้าใครชอบมากกว่านี้ใส่สี่หลอดได้เลยนะใช้ไฟแรงๆให้น้ำเดือดได้เลยครับ ปล่อยให้น้ำเดือดมาสักพักตอนนี้หมูสุกแล้วเดี๋ยวขอชิมรสดูก่อนนะครับอย่างที่บอกไปเพื่อนๆปรุงตามชอบได้เลยแต่ว่าขั้นตอนนี้ต้องเพิ่มพริกป่นลงไปหนึ่งช้อนกุ้งแห้งครับใส่สองช้อนแล้วก็ถั่วลิสงคั่วป่นใส่สามช้อนครับพริกกุ้งถั่วเนี่ยเพื่อนๆเพิ่มได้เลยนะอันนี้ไม่ตายตัวครับวิธีทำง่ายๆแค่นี้แหละครับแล้วก็ให้เราปิดแก๊สขั้นตอนสุดท้ายใส่น้ำมะนาวครับแจ็คใช้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะ คนคลุกเคล้าเสร็จแล้วลองชิมรสดูครับถ้ายังไม่พอใจก็ปรุงให้ได้รสชาติที่เราชอบนะครับอย่างที่บอกเมนูนี้สามารถลวกเส้นมาใส่ได้นะหรือลวกเส้นมาม่าใส่ถ้วยไว้ตักน้ำไปราดได้เลยอันนี้จะขอเพิ่มน้ำปลาลงไปนิดนึงคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วลองชิมรสดูก็พอใจแล้วครับทีนี้ใส่ต้นหอมผักชีซอยลงไปปริมาณเนี่ยหนึ่งกำมือเลยครับแล้วก็กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ใส่ลงไปหนึ่งทัพพีหรือจะใส่ลงไปทั้งหมดก็ได้ยิ่งใส่กระเทียมเจียวลงไปเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยครับใครจะโรยเพิ่มตอนตักใส่ถ้วยแล้วก็ได้นะสำหรับกระเทียมเจียวแต่ที่ขาดไม่ได้เนี่ยพริกไทยครับโรยลงไปตามชอบเลยคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้มยำหมูสับใส่ลูกชิ้นกับเต้าหู้วิธีทำง่ายมากๆรสชาติอร่อยใช้เวลาทำไม่นานนะครับแป๊บเดียวได้ทานแล้วเพื่อนๆลองเอาวิธีทำไปทำตามกันดูครับและถ้าใครสนใจครกกับกระทะเนี่ยกดสั่งซื้อได้เลยนะเดี๋ยวแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ครกราคาแค่สองร้อยกว่าบาทครับกระทะก็เหมือนกันสามร้อยกว่าบาทราคาไม่แพงนะครับกระทะเป็นสแตนเลสครับส่วนครกเป็นครกหินขนาดสิบสามเซนติเมตรนะใช้ดีมากๆเพื่อนๆอย่าลืมกดสั่งซื้อไปใช้กันนะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ